สวัสดีครับพบกับช่องเซเบิลใหญ่รถยนต์พรีเมียมอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีโอกาส เป็นวันดีนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักเจ้า Jeep Rubicon Wrangler Rubicon คันนี้คันที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับสำหรับพี่ๆหลายคนนะครับที่มองหา Jeep Rubicon ผมบอกว่า คันนี้เนี่ย ราคาพิเศษเลยครับ ผมบอกว่าราคาพิเศษเลยครับ วันนี้ผมท้าเลยนะ ถ้าวันนี้พี่ๆท่านไหนนะครับไปหา Jeep Rubicon คันนี้นะครับ ถ้าไปถาม Jeep ไปถาม dealer ของเขาเนี่ย ผมบอกเลยว่าราคาอยู่ที่5ล้าน2 5ล้าน3แต่วันนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ คันนี้ผมจะเปิดราคาอยู่ที่5ล้าน5หมื่นบาทนะครับ ย้ำนะครับ5ล้าน5หมื่นบาท สามารถเป็นเจ้าของ Jeep Rubicon คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะครับ 270 แรงม้า แรงบิดที่ 400 นิวตันเมตรนะครับต้องบอกว่า เหลือๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่มองหาเจ้า Jeep Rubicon สามารถติดต่อผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไลน์ ID เบอร์โทรศัพท์ใต้ล่างคลิปนี้นะ โทรหาผมได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อผมได้เลย เดี๋ยว ผมจะให้ราคาพิเศษนะครับ ครับสำหรับวันนี้เซลเบิมใหญ่รุ่นพรีเมียมต้องลาไปก่อนนะครับ วันนี้ลาไปกับเจ้า Jeep Rubicon คันนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ